ก็เผอิญท่านสสเดี๋ยวจะต้องมีภาระด่วนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่าน นะครับ ก็มีภารกิจจริงๆ ก็ฝากฝากท่านเรื่องถนนสุขุมวิทหมายเลขสามของแผ่นดินไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ผมผมอยากทำทุกอย่างอยู่แล้วผมว่า ของด่านโมเดลนี้ออกจากสมองผม แล้วผมเสนอสิทธิ์ด้วย ไม่ใช่ออกจากสมองคนอื่นคนอื่นไม่มีใครคิด ของด่านจะต้องเป็นลาสเวกัส สะพานของด่านต้องเป็นสะพานอังสะ ไม่ใช่มืดตื้อแบบนี้ พี่น้องเชื่อผมได้ผมร่างเรื่องนี้ไปแล้วเสนอผมไม่ได้ไปเสนอ ปลัดกระทรวงกระทรวงมาผมเสนอนายก ประวิตรลุงตู่เงี้ยผมไปบอกเลยต้องทำอย่างนี้ให้ผมงั้นผมก็จะหาทาง ล่าชื่อพี่น้องประชาชนมันมันเป็นอย่างนี้มากี่สิบปีผมไม่เข้าใจ เป็นอย่างนี้มาอย่างนี้ผมจะจัดวิสัยทัศน์ไม่ได้รื้อบ้านพี่น้องนะอย่าตกใจไม่รื้อ ผมปรับปรุงตกแต่งให้สวยงามเป็น new model ให้เทียบกับประเทศอารยประเทศที่เขาเจริญแล้วแล้วคลองสำโรงบางบ่อของด่านออกไปเนี่ยผมจะทำทั้งหมดผมจ้างอาจารย์จากสถาบัน วิทยาลัยลาดกระบังมาเขียนโมเดลเขียนอะไรอยู่ตอนนี้ผมกำลังทำอยู่ จะเป็นรูปเล่มและจะให้พี่น้องดูแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะครับแต่วันนี้ผม รับความ เดือดร้อนของพี่น้องมาขอบคุณท่านมากเลยนะครับขอบคุณท่านมากแต่ผมจะประสานงานทุกอย่างนายกต้องสั่งผมได้กำนันต้องสั่งผมได้พี่น้องประชาชนต้องสั่งผมได้ผมจะเดินเรื่องทุกอย่าง นะครับขอบพระคุณด้วยใจจริงครับแล้วก็ไปรับรัฐมนตรีสี่โมงนะที่โรงเรียนบดินทร์ครับ
สสที่วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอสสนะคะไหนๆท่านจะไปแล้ว ในนามของ ในนามของของลูกบ้านคลองด่านนะคะอยากฝากเรื่องของ ความเดือดร้อนของประชาชนที่นี่ในเรื่อง การที่จะสค สคที่จะเป็นโฉนดนะคะ ไหนๆตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราแล้วนะคะที่ทำเรื่องขอเอาไว้จนถึงทุกวันนี้มันยังไม่มีความคืบหน้า
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้ที่มาของด่านเรายังไม่ยังไม่รู้ไม่มีโฉนดอีกเหรอยังไม่
ไหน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 วันนี้ได้มีโอกาสแล้วก็แจ้ง
แล้วผมทำไงให้ผมทำไงกำนันพี่ ต้องกำนันมาให้ผมมารวบรวมให้ผมมาป่ะฮะผมได้พูด ให้มันยุ่งฮะ
สมัยสมัยท่านอภิสิทธิ์ที่มาทำเรื่องรังวัดไปค่ะ
สปก อะไรพวกนี้ป่ะฮะ
สคสคศูนย์หนึ่งค่ะ
สคสิทธิการครอบครองใช่ไหมยังไม่เป็นโฉนดอะไรเลย
ใช่
อ๋อ แล้วพี่พี่พี่รวบรวมให้ผมได้ไหมรวบรวมให้ผมได้ไหม รวบรวมให้ผมแล้วให้เนี่ยให้นายกเอกหรือว่า กำนันต่อก็ได้ครับ
คิดว่ากำนันต่อเนี่ยจะทราบเรื่องค่ะทราบเรื่องดี
อ่าต่อทราบเรื่องเหรอโอเค
สมัยอธิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับ
คุยคุย
นายนายกมีคนเขาโทรมาแจ้งว่าไฟไหม้ตรงตลาดจริงป่ะเช็คให้ที ครับขออนุญาตนะนิดนึงนะ สคหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมทราบนะ
สองหนึ่ง
ก็มีปีร้อยครั้งแรกปีห้าสามนะครับ อ่ามันมีกฎหมายอยู่ อยู่สองตัวนะฮะมีคนที่จะรู้กฎหมายอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องนี้ด้วย ใส่เสื้อสีเหลืองอ่ะ คือกฎหมายมันมีอยู่สองตัว ตัวแรกอ่างั้นเดี๋ยวให้ลุงเฉลาอ่ะมีสคหนึ่งตอนนี้กับนสามที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้เป็นโฉนดครับผมอ่าลุงเฉลาขออนุญาตนะครับ ชี้แจงเรื่องกฎหมายสองตัวหน่อยได้ไหมครับ อ่าใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเราดูไฟไหม้แป๊บนึงครับ
มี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 
สมัยสมัคร